ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดี ทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีกับช่องโมเมนนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆก็ไม่เช้าเท่าไหร่ครับ สายๆ ประมาณ 8-9 โมงแล้วครับ ก็ เป็นเรื่อง เป็นกิจวัตรประจำวันครับของโมเมไปทำงานครับ ทำงาน เดินจ้องไปเม ใจเย็นๆครับคุณหนู ใจเย็นครับ ไม่ต้อง อ้อนหรอกวันนี้ <laughs> ไม่ต้องรีบอ้อนรีบ อะไรหรอกครับวันนี้น้องไม่ได้มาหรอก แม่กับน้องยังไม่หายเอ้ยน้องยังไม่หาย คือยังไม่ 100% ครับไม่อยากให้ น้องมาถ้ายังไม่หาย 100% ครับ อยากให้หาย 100% ก่อนครับ น้องจอยก็ หายอยู่ประมาณ 70% เพราะว่าถ้าไม่หาย 100% เดี๋ยวเขาก็จะเป็นอีกครับ ไปเล่นกับน้องดาว อันนี้นิ่งหน่อง มาเก็บตะขอสุนมาเม เมจ๋า เมจ๋า ขอส่งมาครับ ขอส่งมานี้อย่าถือไว้ นี่วันนี้คุณหมอมาครับ รอฉีดยาพอดีครับ โอ้ เล่นกับน้องดาวจูนมา ส่งมานี่ครับถือไว้ให้เล่นกับน้องดาว อ้าว
มันยาก ได้ใส่ประกัน
รอ หมอยัง ไปฉีดยาน้องจอยอยู่ครับ หมอยัง ไปดูน้องจอยครับ เมย์ มาเล่นกับน้องดาวอีกเนี่ย มา เนี่ย
ปากหัวดาวบอกนะ
เล่นกับน้องดาวนะครับ
โอ้ย
<laughs> เม นี่น้องจอยไม่ได้มาแม่กับน้องไม่ได้มาครับเล่นกับน้องดาวก่อน เล่นน้องดาว ดาวตาเหลือกดาวคะนอง
อย่าไปทิ้งฉี่เขาลูกอย่าไปทิ้งฉี่เขา
เมจ๋าก่อนเมจ๋า เมจ๋า เมจ๋าก่อนเม ไม่สวยครับสวยๆครับเมจ๋า
ดาวท้องได้แล้ว
ยาถ่ายพยาธิก่อนครับโอ้ยยาวิตามินขยับ รอคุณหมอครับตอนนี้ แม่โอ้ติดแล้วนุ่นให้กินกล้วยก็ไปแล้วครับ
ไปไหน
<laughs> มาจะไปหนูเอ้ยแม่หนูจะไปไหนน่ะ พอแล้วพอแล้ว มานี่มาเร็ว รอคุณหมอมาครับ อ๋อมีคุณผู้ช่วยพยาบาลครับผู้ช่วยคุณหมอบอลครับ สัตวแพทย์บอล อนาคตครับอีก3 ปีข้างหน้าครับ ยินดีล่วงหน้าครับ ตอนนี้กำลังเตรียมยาครับ กับผู้ช่วยครับนี่ตกงานครับ
มันน่ากลัวมากเลยนะ สวัสดีค่ะ
ตกงานหรือไม่ทำงานครับ ไม่ทำงานครับ เป็นลูกคุณหนูครับธรรมดาครับ
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
โอ้ไม่ใช่คนผิด
แซวเล่นนะครับมีงานอยู่ครับแต่แซวเล่นครับ ครับเห็นสวยก็เลยหยอกเล่นควานเขียวหยอกเล่นครับเห็นสวยครับ โอ้คนนี้คุณยายมาแล้วครับคุณยายวรนาถอ๋อ คุณยายวันเพ็ญพูดผิดครับคุณยายวันเพ็ญ คุณยายจริงนะครับเนี่ยอายุไม่ต่ำกว่า30ขึ้นนะครับดูครับ โมเมโตกว่าแล้วปะไม่ปะปะปะไม่ไปปล่อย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  เดี๋ยวนี้
ไม่
ของคุณหมอ
เดี๋ยวว่า
ต้องขอโทษด้วยครับของคุณหมอไว้ป้อนยาครับโอ้ยเมใส่ขึ้น เม เมจ๋ามา มาจะไปไหนมานี่ ของคุณหมอไว้ป้อนยาครับมีน้อยครับกล้วยมีน้อยครับพูดตรงครับก็เลยต้องห้าม <laughs> โมเมเปลือไม่ได้เลยขโมยกล้วยครับ นี่ครับคุณยายวันเพ็ญครับ สมัยโมเมยังเด็กๆอยู่ก็ประมาณนี้ครับ ผมโตมาผมก็เห็นประมาณนี้ครับ ไม่ใหญ่ไปไหนครับเขาเรียกว่าช้างแคระครับ ไม่ใหญ่ไม่โตไปไหนครับ นู่นน้องนำโชคกับ ไอ้น้องยอดทองก็มานะครับ ครับผม พลทหารมาใหม่ อันนี้ก็น้องดาว อยู่ไม่เป็นที่เป็นทางกับน้องดาวเนี่ย รอคุณหมอ มาเม อ้าว สาวอิสระเนี่ยเกือบขโมยกล้วยคุณหมอแล้ว เกือบขโมยกล้วยคุณหมอแล้ว นะ โม ฮาเลนโมเมลงชื่อยัง
ผมไม่ลงชื่อแล้วค่ะ
เยี่ยมมากขอบคุณครับคุณยายวันเพ็ญก็โอ้โห นี่ครับกินยาบำรุงก่อนครับกินเยอะๆนี่คุณยาย ฮะ อันนี้พลทหารใหม่ครับมาจากค่ายสวัสดีครับ จากค่ายไหนครับ
ค่ายสื่อสารครับ
ค่ายสื่อสารครับ
อยู่ดอนเมืองครับ
ว่าแต่ค่าย RS ครับ <laughs> อยู่ดอนเมืองครับน้องมาติดทหารครับ ก็อีกไม่นานก็จะได้ปลดแล้วครับ สู้ๆครับ ไม่ใช่แฟนทิ้งแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
ต้มได้เนี่ยเดินเลยเนี่ย
สมอาจอย เมถอยเมถอย ถอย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 
อย่าไปขโมยของเขาครับ
ถอยวันเพ็ญถอยถอยคุณยาย คุณยาย <laughs> เมถอยเมอย่าไปขโมยเขา อ่ะกินยากของน้อง รอคุณหมอครับ รอคุณหมอสาวอิสระเราก็ปล่อยแบบอิสระมากครับ โมเมโตบอก โมเมโตน้องโมเมโตกว่าคุณยายวันเพ็ญแล้วนะครับ คุณยายนี่เก่ามากนะครับคุณยายนี่เผลอไม่ได้ครับจะแย่งจากปากครับเก่ามากนะครับคุณยายเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ โมเมนี้เขาอาจจะทำร้ายได้ครับคุณยายเนี่ยเก่ามากนะครับคุณยายวันเพ็ญไม่ธรรมดานะครับ <laughs> เมย์นะมาเมย์จ๋า อ่ะเก็บอ้อยไว้ไปเต้นแข่งกับคุณยายปะ วันนี้เรามาเต้นแข่งกับคุณยายหน่อย มา เต้นแข่งกันครับเต้นแข่งกันคุณยายนะบุญสุบุญยกหัวแล้ว ยกไปยกหัวไปยก ยกยกเยอะเต้นแข่งคุณยายครับ <laughs> บุญทุ่งยกไปยกเข้าไปยก3 ตัว 100ครับตอนนี้ ฮึบฮึบ
ยายก็ยืมเลยครับผม
โมเม
เมื่อคืนนอนนานเกิน
ยอดทองกับคุณยายครับ นี่ดูนะตอนนี้โมเมมีเนื้อมีหนังเป็นเรียกว่า สวยขึ้นทุกวันนะครับโมเมครับสวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจนะครับ บุญสู้บุญชนแน่มาหอมแก้มเลยบุญสู้บุญ สูง ชนหน่อยชนหน่อยชนกับน้องยอดทองเลยบุญสู้บุญ ยิ้มสูงนี่น้องยอดทองครับเป็นอะไรที่แบบน่ารักบุญสู้บุญไหมเอาไหมไหมยิ้มไหมครับยิ้มไหมมี สู้บุญ สูง บุญสู้ไหมบุญสูงหอมแก้มหน่อยหอมแก้มน้องยอดทองหน่อยบุญสู้บุญ เอาปากหน่อยครับเยี่ยมมากครับเป็นภาพที่สวยงามมากครับกับน้องยอดทองครับ นี่น้องมีหอมแก้มอีกจุ๊บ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  หอมแล้วหอมอีกครับ เมจ๋า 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 เมจ๋าไม่สวยเลยครับจ๋าสวยนะครับ เมจ๋า เมจ๋า เม <laughs> ทีมงาน3ตัวลอยครับ <laughs> พูดแซวเล่นหยอกเล่นนะครับ ครับ รอฉีดยาครับตอนนี้ รอครับ โอ้ ฝั่งนี้น้องดาวกับ น้องปีใหม่ครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ น้องดาวกับน้องปีใหม่
ยังไงจำมาปล่อยแล้วไหว
ดูโมเมของเรา ดูโมเมเราอิสระมากเลยครับ สาวอิสระครับแห่งบ้านตะกลางหมู่บ้านช้าง คชศึกษา หมู่บ้านช้างเอ้ยศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้าง บ้านตากลาง ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจครับสาวสวยของเราครับโมเม หรือน้องขวัญสุรินทร์ครับ เนี่ยยายเต้นหน่อยยายจะวิ่งหนีรถแมคโครนะเนี่ย คุณยายวรนาถ คุณยายครับคุณยายครับเก๋ามากครับคุณยายนี่ครับไม่ธรรมดาครับเก๋าครับ คุณยายความเก๋ายังอยู่ครับ โอ้โหนุ่นย่องน้องอะไรครับน้องถุงเงินครับ น้องถุงเงินครับ น้องถุงเงิน ก็ ช้างแสดงครับรอมาแสดงครับก็พอดีวันนี้คุณหมอมาครับก็รอฉีดยาครับ เลยรอให้หมอตรวจสุขภาพครับ ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณและขอบคุณอีกอ่ะ คุณยายเอา คุณยายกิน อ่ะ
จ้าสวยยายจ้าสวยแล้ว
จานหน่อยยาย
สวย
<laughs>
ยายไม่กินแล้วครับ
ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ1ไลค์1กำลังใจครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโมเมด้วยนะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ สวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับควานเขียวก็ จบคลิป ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ